วันนี้นะครับมีคีย์บอร์ดตัวนี้เลยนะเป็น RAZEAK K หนึ่ง นะครับผมตัวนี้เป็นแบบว่า full key นะครับผมกล่องจะหนาแบบนี้เลยนะครับนี่ให้ดูกล่องหนาอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้จะมีสองสีนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นสีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาเริ่มที่ในกล่องก่อนนะครับในกล่องนี้ตอนนี้นะตัวนี้จะเป็นแบบถอดสายได้นะคือจะมีสายนี้เป็นสายถักแถมมาให้เป็นแบบนี้เลยนะครับผม Type C Type A อย่างนี้นะฮะแล้วก็มีตัว keycap puller กับดึงสวิตช์มาให้นะอย่างอย่างอันนี้เนี่ยก็คือดึง keycap อันนี้ก็จะดึงสวิตช์นะครับผมแล้วก็สวิตช์ที่แถมมาให้เป็นสำรองไว้สองตัวนะครับถ้าเราสั่ง blue เนี่ยก็จะแถมเป็น blue สองตัวถ้าสั่ง red ก็เป็น red สองตัวนะฮะส่วนสวิตช์ที่แถมมาให้นะครับเป็นสวิตช์ของ Outemu นั่นเองนะครับแสดงว่าบอร์ดตัวนี้นี่ใช้เป็นของ Outemu ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวสีแบบว่าเป็นตัวน้ำเงินนะครับตัดด้วยขาวแล้วก็แดงทำแซมมานิดหน่อยนะครับแต่ก็คือจะเป็นแดงออกเลือดหมูเลือดหมูหน่อยนะครับนี่เป็นแบบนี้นะฮะ อ่ะ นี่ก็เป็นโลโก้ RAZEAK หรือ RAZEAK ของเขาเองนะครับ body ก็จะหนาๆทางด้านหลังก็จะแบบนี้เลยนะมีปรับปรับความสูงได้นะฮะแล้วก็มีตัวต่อสายตรงนี้นะครับตัวนี้มีปรับ layout ได้เป็นทั้ง Mac ทั้ง Windows นะครับปรับด้านหลังตรงนี้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นแบบหนึ่งร้อยแปด คีย์นะครับคือก็คือจะเพิ่ม media key ตรงนี้มาอีกสี่ปุ่ม ตรงนี้นะจากปกติหนึ่งร้อยสี่ปุ่มเพิ่มตรงนี้มาก็เลยเป็นหนึ่งร้อยแปด คีย์นั่นเองนะครับตัวนี้ anti ghosting ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นไฟนะครับ Full RGB ด้วยมีซอฟต์แวร์ macro ได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวลองกด Blue Switch ให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย Blue Switch อาจจะไม่ค่อยดังหรือว่าไม่ค่อยลั่นมากนะครับเหมือนตัวนี้เนี่ยเขาใส่แบบว่าเหมือน mod โฟมอะข้างในเนี่ยตรงเนี้ยนะครับสวิตช์ข้างในเนี่ยมันจะเหมือนเป็นโฟมสีขาวๆอยู่นะครับเหมือนเขาใส่โฟมมาให้ทำให้มันถ้ามันกดเนี่ยนิ่มขึ้นแล้วก็เสียงอาจจะเบานิดหนึ่งนะครับแต่ก็คือได้ feeling การกดแบบแบบ Blue Switch เหมือนเดิมนะฮะตัวนี้นะเป็น hot swap นะครับถอดสวิตช์ได้แบบห้า pin ก็คือสามารถเอาสวิตช์แบนที่เป็นห้าขาหรือสามขามาใส่ได้หมดเลยนะครับตัวนี้อันนี้คือความเฟี้ยวของเขาเลยนะครับแล้วอีกสีหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นสีดำเทาตัดไส้แบบนี้นะครับผมตัวนี้เป็น red switch นะแล้วกด red ให้ฟังด้วยแล้วกันนะอ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวโหมดไฟไปกดเล่นให้ดูแล้วกันตัวนี้นะครับฟังก์ชัน insert นะครับเปลี่ยนโหมดไฟนะครับส่วนฟังก์ชัน delete เนี่ยเป็นการเปลี่ยนสีไฟนะครับโหมดไฟมีประมาณ ยี่สิบ โหมดไฟเลยก็ว่าได้นะเป็น อาร์ จี บี ที่เรียกง่ายก็คือสวยงามแล้วก็มาแบบว่าครบครันเลยทั้งเรื่องไฟสีลุงสีลุ้งนะฮะนี่แล้วก็มีไฟด้านข้างด้วยนะครับไฟด้านข้างเนี่ยกดฟังก์ชัน home เพื่อเปลี่ยนสีได้นะฮะถูกใจก็พร้อมจัดได้เลยนะครับทั้งสวิตช์ที่แถมให้สองตัวแล้วก็ตัวดึง keycap นะฮะก็คือแถมให้ในกล่องเลยก็คือถ้ามีปัญหาเหมือนกดไม่ได้กดเบิ้ลก็ ถอดเปลี่ยนเองได้เลยนะครับหรือจะซื้อสวิตช์อื่นมาใส่ก็ได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะ RAZEAK K หนึ่ง นะครับผมฝากด้วยนะครับ